ปิ๊บปิ๊บแล้วมึงคือใครมาไงเนี่ย เอาละ กูไม่ใช่พ่อแม่มึง ปิ๊บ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 เอ้ยเดี๋ยวจะบอกนะเดินขึ้นมาหา เฮ้ย อ้าว มึงมาจากฝั่งขนูนมึงว่ายมา แล้วมึงก็ว่ายดิ่งมาหากู เฮ้ย กูเลี้ยงไม่เป็น แล้วนกอะไรวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย ปิ๊บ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  เฮ้ย เอา เอาละ เอาละกูโดนละ ใช่ไหม เป็นเรื่องแล้วกู มาจากไหนไม่รู้